Glamorous News.
สนับสนุนโดยแบรนด์รังนกแท้ Beauty James Fisher and Paykel
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Glamorous New ที่สุดของชีวิตคนดังนะครับ กับผมแมนวัฒนยูมุ่งหมายนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ กับผู้หญิงคนนี้นะครับนัดดาวิยการ ซึ่งเธอเป็นนักร้องขวัญใจของทุกๆ คนที่ชมรายการตรงนี้อยู่นะครับ เธอรอเราแล้วอยู่ข้างในนะครับ ตามผมมาเลยครับ
Glamour Story.
โอ้โห
โอ้
คุณนัดดาวิยการโอ
สวัสดีค่ะ
้
โอ้โหตายละ
ต้องต้องหอมแก้มนะครับอืมอ๋อ
จุบหนึ่งว่ะ yes นายเป็นยังไงสบายดีผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สบายดีครับผม สวัสดีครับผม ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณนัดดาวิยการนะครับ ตุ่มคิดว่าทำอะไรยังไงหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจประชาชนได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
อ่าก่อนตอบนะ
อืม
ถามแมนก่อนว่า
ครับครับ
อะไรทำให้พี่ตุ๋มอยู่ในหัวใจแมน
ก็นี่ไงฮะ เป็นพี่ตุ๋มของผมอย่างนี้ เป็นคนที่ nice เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า friendly ตลอดเวลา แล้วก็เขาเรียกว่าเอาจิตใจไปให้คนดูคือทำงานทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูก ทุ่มเทให้เกินร้อย
ใช่ไหมครับ
คือการการเดี๋ยวก่อนนะคะจะบอกให้ฟังว่า
ครับ
จริงๆแล้วการที่อยู่ในหัวใจของคนเนี่ยมันไม่มันมันมันไม่นานมันก็ไม่ไม่ง่ายนะแมนไม่ง่าย
ครับครับ อืมฮะใช่
เราเริ่มต้นอย่างไร แล้วก็เราต้องคีบมันการที่จะคีบมันไว้อยู่อยู่ระดับเดียวกันหรือว่าอาจจะตกหลุมอากาศไปบ้างอ่ะตกหลุมอากาศด้วยความเผลอเลอไปหลายปีอะไรเงี้ยมันมีนะคะชีวิตของมนุษย์ตกหลุมอากาศไปตกหลุมดำด้วยไม่ใช่หลุมดำไปนานเลยแต่ว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย
ครับ อ่าอ่าใช่ ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับ ต่ำไปไปนานเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอือฮึแต่ ครับผม
เมื่อกลับมาคือจริงๆแล้วตุ๋มเองเนี่ยไม่ได้ทำตัวให้หายไปจากวงการเลย
อืม ครับ
แต่ตุ๋มแค่มีงานน้อยลง
ครับผม
แค่มีงานน้อยลงแล้วก็ไม่ได้ออกสู่สายตาประชาชนมากพอสมควร
อือฮึ รวยแล้วอะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้อยู่ออกนอไม่ใช่มันไม่ได้ออกสู่สายตาประชาชนมากพอสมควรแต่นั่นคือมันมันมันกัดกินหัวใจอ่ะเพราะว่าเราเคยเราเคยออกสู่
ครับ ทุกวันทุกวันอ่าฮะอ่าฮะ
ฟรีฟรีสไตล์ของเราใช่ไหมเราสามารถที่จะไปออกหาคนเจอคนร้องเพลงให้คนฟัง
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
แต่เมื่อมาถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็โอเคมันเหมือนกับช่วงหนึ่งของชีวิตที่ต้องที่ต้องทำแต่เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยคุณต้องทำให้ได้มากกว่าเก่า หลาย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 เท่าทีเดียวอ่ะมากกว่าสิบเท่านะสำหรับผมเนี่ย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ ครับผม
ที่ยึดที่ยึดการการเป็นตัวของตัวเองการร้องเพลงของตัวเองแล้วการที่ การที่ให้ เต็มร้อยเกินร้อย
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเสียงของคุณนัดดาวิยการ หรือว่าในเรื่องราวของการ action อะไรต่างๆเนี่ยจะมีคนไปเลียนแบบเยอะมากมายเลย
การที่จะครองใจเขานะ การที่ครองใจเขาเนี่ยเราเราเราต้องเราต้องดูว่า
ใช่ครับผมฮะ
แฟนคลับของเรามีมากขนาดไหนแล้วเราจะต้องดูว่า
อืมครับ
การที่เราสถานที่ที่เราไปทุกที่เนี่ย
ครับ
เรามีการต้อนรับอย่างไร
อือฮึ
ตุ๋มมีความรู้สึกว่าเมื่อทุกที่ที่ตุ๋มไปทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นเหนือล่องใต้
ครับ เพลงอะไรที่เขาให้ร้องเออเวลาร้องเนี่ย เพลงแรกเลย
เพลงแรกที่เขาจะให้ร้องเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีนี่ ฉันไม่แคร์
ฉันไม่แค่จะแก่หรือตาย
อ่า yes ฉันไม่แคร์แล้วก็มั่นบังตาเสน่หาลมหวน
อ่าฮะ
และมารยา
มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองร้องให้ฟังหน่อยสิครับ วันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะร้อง
มารยา เป็นนางสาตราของฆาตกรนี
นี่
่
โอ้มารยา ใช่ไหมฮะโอ้ตอนสุดท้ายนะครับผู้หญิงทุกคนฟังแล้วขนลุกแต่ว่าเขาเรียกมีสาวประเภทสองที่เอาไปร้องกันเยอะเลยนะครับเพลงคนนี้
ต้อง เยอะแยะเลยเพลงตุ๋มอ่าเยอะแยะเลย
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว
ไม่แต่ตุ๋มภูมิใจนะ
ภูมิใจมากๆเวลาผมเห็นออกรายการอะไรต่างๆแล้ว
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ ใครก็ตามจะเอาเพลงตุ๋มไปร้องตุ๋มบอกว่าน้องๆเอาเพลงที่ไปร้องนะร้องร้องให้เหมือนด้วยนะเพราะว่าภาษาไทยเราชัดไง
เอาไปเลย ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจนปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องราวของการร้องเพลงอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังร้องเพลงประจำอยู่
ประจำอยู่
ตรงนี้แหละครับอ่าที่ไหนครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาเรียบทางด่วนรามอินทรานะคะทุกวันพุธวันพุธวันเดียวเท่านั้นของวันของของอาทิตย์เนี่ยมีวันพุธวันเดียว
โอ้โหใครอยากมาดู
ร้องวันพุธวันเดียวเท่านั้นเองถ้าอยากมาดูต้องต้องวันพุธวันเดียว
ต้องร้องวันพุธวันเดียวเพราะว่าเป็นคนที่เรียกว่ารักษาน้ำเสียงแล้วร้องเต็มที่ไม่ใช่มาร้องทุกวันทุกวันเสียงมันก็เสียเสียงหายหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเราอยากจะรู้ด้วยว่าคนคนตามเราไหม
อ่า ครับผมเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ก็เห็นก็เห็นคนเห็นคน
ไปเดินไปไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ถามน้องบอกว่าเออคุณนัดดามายังเขามาวันพุธนะอ๋อวันนี้วันพุธอ่าก็จำได้
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วคุณนัดดาวิยการนี้ร้องเพลงได้หลายแนวเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงคนไทยอ่าอ่าคนต้นๆเลยนะครับที่เข้าไปสู่อินเตอร์
ถูก
นักร้องอินเตอร์ใช่ไหมครับอันนี้รู้จริง
รู้จริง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 
คนต้นๆเลยกับเพลงอะไรนะฮะตอนนั้น
คนต้อง ตุ๋มเริ่มต้นด้วยการประกวดก่อนนะ
ครับผม
ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็เราประกวดกันเนี่ยเราประกวดกันแน่เราประกวดกันใช่ประกวดด้วยเราประกวดเอาเพลงไปญี่ปุ่นถูกปะใช่
ใช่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 ผมก็ประกวดไปอ่าครับผม อ่าฮะ ใช่ใช่ครับผมฮะ
แล้วก็เพลงของเราเพลงของเราไม่ได้ชนะเลิศหรอกแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นประเทศแรก
อือฮึ เป็นครั้งแรกที่
ประเทศแรกที่ที่ต้องเข้าไปสู่ตลาดโลกเข้าไปสู่เวทีโลกที่ใหญ่ที่สุดนะคุณผู้ชมคะที่ญี่ปุ่นเขามีทุกปีก็คือ World Popular Song Festival
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะถูกต้อง ครับผม โอ้โห ครับผม
และคนไทยเนี่ยเข้าไปปีแรก
อือฮึ
พอปีแรกเสร็จปั๊บไม่สามารถจะเลือกได้เองต้องส่งไปทั้งยี่สิบเพลง
ครับ อ่าโอ้โห
เพื่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเลือกว่าเพลงใดเหมาะสมที่จะขึ้นเวทีเขาแล้วเขาก็เลือกเพลงเรา
ครับผม นั่นน่ะสิ
Happiness
Happiness ร้อง
โอ้โหแล้ว
ยังไงครับเป็นช่วงช่วงฮุกของ Happiness
Come back to me, let's start again, those happy days that never end.
โอ้โห
Oh dear, my sweetheart, I love you so.
Yeah โอเค very happy then
ยากที่สุดเลยเพราะว่ามันร้องมันเปลี่ยนคีย์กันสามคีย์
นี่แหละฮะเห็นไหมบางคนเขาไม่รู้เขาก็เรียกว่าเป็นคนอื่นที่ go inter แต่จริงๆ แล้วคุณนัดดาวิยการ
นะ
ร้องเพลงหลายแนวนี่ชอบเพลงอะไร ชอบเพลงแบบไหน
จริงๆแล้วจริงๆแล้วชอบแนวแจ๊สนะคะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นภาษาใดภาษาไทยเนี่ยตุ๋มก็สามารถจะร้องเพลงแจ๊สได้ได้ได้หมดทุกเพลงเลย
อ๋อฮะอ๋อฮะ อืมอืมอืม ครับผม
เพลงนี้แจ๊สมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไหมครับเวลาร้อง ร้องร้องร้องไปแล้วเราเติมนู่นเติมนั่นใส่ด้วยเองใช่ไหมฮะ
ถูกป่ะเออมันมันมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วการเพลงแจ๊สบลูส์เนี่ย
อะไรเงี้ยใช่ไหม ฉันไม่แค่จะแก่หรือตายจุด <laughs>
ใช่เราจะร้องยังไงตายแล้วดิฉันมีคู่แข่งเลยค่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมชอบเป็นเป็นแฟนเพลงของผมอ้าวผมเป็นแฟนเพลงด้วยนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมจะถามพี่ตุ๋มว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ที่อยากจะเป็นนักร้องและอยากจะอ่าเป็นแบบพี่ตุ๋มตอนนี้นะครับเขาต้องทำอย่างไรเขาจะต้องมี energy มีอ่าพลังแบบนี้ไหมอืม
โอ้อ่า energy พลังเนี่ย
ครับ
มันขึ้นมันมันขึ้นอยู่กับ heart and soul ของแต่ละคน
ครับ
แมนคนเราร้องเพลงเนี่ยไม่เหมือนกัน
แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่
รอ รอ
time and uh, situation ใช่ไหมครับก็คือเวลาและสถานการณ์
ใช่คือคือแต่ว่าสำหรับตุ๋มนี่นะ สำหรับตุ๋มนี่นะจะเล็กจะใหญ่ห้าสิบยี่สิบคนสามคนร้อยคนแปดคนหรือแปดพันคนหรือสามหมื่นคนที่เวทีตุ๋มให้เต็มร้อยเลย
อือฮึ โอ้โห
ตุ๋มร้องเต็มร้อยเลยมันจะไงก็แล้วแต่ขอให้ร้องเต็มร้อยของเราเราทำให้ดีที่สุดของเราทุกวันและทุกครั้งทุกเวทีที่ไป
ครับ อือฮึ เพราะฉะนั้น ครับ
กลับเข้ามาเรื่องภาษาไทยหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เออนะก็อย่างก็คือถ้าสมมติจะเป็นน้องๆที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยการที่มันจะดังเนี่ย
อือฮึ
just one night only อยู่ก็ดังดังได้แล้วใช่ป่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับหรือเพลงไทย
แต่ที่การที่จะจะ keep เอาไว้เนี่ยเพราะนั้นคนคนฟังเพลงสมัยนี้ผมอยากจะให้อยากจะให้มันเหมือนกลับมาเหมือนสมัยก่อนที่ที่คนร้องเพลงไทยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ร้องชัดและถูกอักขระที่สุด
ใช่
ต้องการที่สุดตอนนี้
อือฮึ
อืม
เหมือนกับเขาเรียกว่าเสน่หา เสน่หา ถ้าเกิดมันถ้าไม่ร้องเสน่หาแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับ มันจะหวานไปเลยใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดเบรกนี้ด้วยเพลงเสน่หาตอนช่วงท้ายอาของเพลงได้ไหมครับ
สงสารใจ ฉันบ้างหวานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสองรักแรกช้ำน้ำตานองถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจ ตาย
โอ้โหครับสักครู่เดียวเรากลับมาพบกับคุณตุ๋มนัดดาวิยการกับ Glamorous New ที่สุดของชีวิตคนดังนะครับ สักครู่เดียวตอนนี้ผมจะเก็บเธอไว้อยู่ตรงนี้ <laughs> ไปครับ
Glamorous News.
อยากเก็บธรรมชาติแบบนี้ไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่จัง
คงดีมากนะคะ ถ้าได้รวมกับสิ่งดีๆที่เราเตรียมไว้
เก็บน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส ผสานความล้ำค่าของรังนกแท้เนื้อทองเส้นยาว จนได้มาเป็นของขวัญที่มีเพียงไม่กี่คนได้เป็นเจ้าของ
ให้คนพิเศษที่สุดของคุณได้รู้สึกพิเศษยิ่งกว่าทุกปีนะคะ
แบรนด์รังนกแท้เนื้อทองในน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เปิดมุมมองบุคคลชั้นนำของรักของหวงที่สุด ชื่นชอบที่สุด กับความประทับใจที่สุด ติดตามได้ใน Glamorous News ที่สุดชีวิตคนดัง ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่